ครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา อธิบายคลิปนี้นะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ความแตกต่างระหว่างกรอบพระสำเร็จนะครับกับกรอบพระทำมือนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับคลิปนี้จะยาวนิดหน่อยนะครับผมก็ ลองดูลองฟังดูกันนะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มที่กรอบสำเร็จนะครับ ที่กรอบพระสำเร็จนะฮะที่เราเห็นกันในท้องตลาดนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้แล้วแต่ร้านทองของแต่ละร้านที่จะเอามาขายเลยนะครับว่าเขาเปอร์เซ็นต์ไหนมาขายนะครับแต่ส่วนมากจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อดีนะครับของกรอบสำเร็จนะฮะ คือจะได้ไวนะครับ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะเอากรอบสำเร็จเนี่ยอย่างเงี้ยที่อย่างที่เห็นนะครับมีสี่มีสี่ชิ้นนะครับมีด้านหน้าด้านหลังพลาสติกนะครับแล้วจะแขวนเป็นถุงๆไว้ห้อยไว้นะครับในในกระบะหน้าร้านในร้านของเขานะครับ นั่นแหละครับคือกรอบสำเร็จ เราก็แค่คุณลูกค้าก็แค่เอาพระที่มันมีไซส์เดียวกับกรอบครับเทียบพอเทียบเสร็จแล้วเขาก็ชั่งน้ำหนักว่ากรอบนี้เท่าไหร่น้ำหนักคำนวณราคาพร้อมกับค่าเลี่ยมนะครับเสร็จแล้วก็จะได้เลยนะครับ ความอันนี้คือกรอบสำเร็จจะมีข้อดีคือไวมากนะครับแค่นั่งรอสามเลือกเลือกแบบได้แล้วก็นั่งรอ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็ได้แล้วนะครับผม อ่าข้อดีข้อที่สองนะครับ คือเนื่องจากนี่เราเห็นนะครับมันบางมากนะครับ อ่าเนื่องจากความบางของเขานะครับเขาไม่ใช้มือทำนะครับเขาใช้เครื่องหล่อนะครับหล่อมาเป็นพิมพ์นะครับจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งมีลักษณะค่อนข้างบางและมีน้ำหนักเบานะครับส่งผลถึงราคาที่ค่อนข้างต่ำนะครับเนื่องจากมีปริมาณทองคำที่น้อยนะครับทำให้ราคาต่ำนะครับเป็นที่นิยมในท้องตลาดมากนะครับกับลูกค้าที่ ไม่ได้สนใจว่าความสวยงามหรือความลึกหรือลวดลายจะเยอะขนาดไหนนะครับเอาแค่แบบว่าเลี่ยมแล้วก็มีลวดลายนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นที่นิยมมากนะครับกรอบสำเร็จนะครับผม ข้อเสียของกรอบสำเร็จนะครับ เนื่องจาก กรอบสำเร็จมีความบางนะครับ แล้วก็มีความเบานะครับส่งผลต่อความแข็งแรงนะครับทำให้กรอบไม่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็กรอบเบี้ยวง่ายหักง่ายฉีกง่ายนะครับหลังจากใช้ไปประมาณ สิบถึงสิบสอง เดือนนะครับกรอบก็จะเริ่มถ้าคุณลูกค้าคนนั้นไม่ค่อยระมัดระวังนะครับกรอบก็จะเริ่มเบี้ยวหรือเริ่มฉีกขาดนะครับผมโอเคนะแล้วก็ข้อเสียข้อที่สองนะครับ คุณลูกค้าจะเห็นว่า ลายครับตื้นนะครับ เนื่องจากกรอบมีความบางนะครับเขาจะไม่สามารถทำลายลึกได้นะครับส่งผลต่อความสวยงามนะฮะทำให้เห็นแค่ลายอย่างเงี้ยครับถ้าไม่แคร์ความสวยงามมากมายลายแค่นี้ถ้าคุณแล้วโอเคก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าลายมันไม่ลึกความสวยงามมันก็จะไม่มีนะครับโอเคครับเรามาดู กรอบทำมือกันต่อไปนะครับผม เเรามาดูจุดเด่นนะฮะของกรอบแบบแรกกันนะครับคือ จุดเด่นข้อหนึ่งนะครับหรือข้อดีนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเนื่องจากใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงทำนะครับผิวงานก็จะดูเหลืองเข้ม ไม่ดูซีดนะครับแม้ใส่เป็นนานๆนะฮะ แล้วก็ดูลวดลายนะฮะลวดลายก็จะดูสวยงามพริ้วไหว ครับมากกว่ากรอบจิวเวลรี่นะฮะหรือกรอบประเภทที่สองนะครับงานจะดูหวานกว่าโอเคแต่ แล้วก็มาดูข้อเสียข้อที่หนึ่งนะฮะ คือเนื่องจาก ลายลึกนะฮะใช้ทองเยอะ ก็จะทำให้ส่งผลต่อราคาที่ต้องจ่ายซึ่งต่างกับกรอบสำเร็จ สองถึง สองจุดห้า เท่านะครับในรูปแบบของทรงเดียวกันอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ อยู่ใช้อยู่ประมาณสามสลึงแต่ถ้าเป็นกรอบสำเร็จเนี่ย อาจจะอยู่ที่ประมาณ สลึงกว่าๆซึ่งต่างกันสองเท่าหรือ สองจุดห้า เท่าเลยนะครับผมโอเค เรามาดูจุดเด่นของกรอบจิวเวลรี่นะครับ โอเคจุดเด่นข้อที่หนึ่งนะฮะของกรอบจิวเวลรี่นะฮะ เนื่องจากเป็นทองที่มีเปอร์เซ็นต์มันประเภทเดียวกับกรอบทองจิวเวลรี่นะครับแล้วก็เป็น กรอบพระที่ฝังฝังเพชรหรือฝังพลอยนะครับงานที่ออกมาก็จะดู เงานะครับเนื่องจากเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่ต่ำกว่านะครับงานออกมาจะดูเงาคม มีความสวยงาม ทองมันจะตัดกับความสวยงามของเพชรนะฮะทำให้มันดู แบบแข็งแรงดูโดดเด่นนะฮะ สังเกตได้ถ้าคนส่วนมากสมัยนี้จะชอบแบบนี้นะฮะ แต่ข้อที่สองนะฮะจุดจุดเด่นหรือข้อดีข้อที่สองคือสามารถทำลวดลายที่นอกเหนือจากลายกระหนก ของแบบแรกนะครับแบบแรกจะเป็นงานลายกระหนกซะส่วนมากแต่แบบนี้จะเป็นงานร่วมสมัยนะฮะ งานจะออกมาดูทันสมัย ดูร่วมสมัยกว่าของแบบแรกนะครับแบบไทยแบบแรกนะครับ ข้อเสียของของกรอบแบบนี้นะฮะข้อหนึ่งเลยนะครับหลักๆเลยนะครับคือกรอบจิวเวลรี่เนี่ยเป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าแบบแรก พอเราใส่ไปนานๆเนี่ย พวกผิวเนี่ยมันจะซีดเราก็ต้องกลับมาชุบใหม่นะครับซึ่งก็แล้วแต่การใช้งานนะครับถ้าใช้สมบุกสมบันก็อาจจะต้องชุบไวหน่อยนะฮะแต่ถ้านานๆทีใส่ออกงานก็ไม่มีปัญหาครับไม่ต้องชุบครับผม โอเคครับประมาณนี้ โอเคครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ งานแต่ละประเภทที่ลูกค้าชอบเป็นหลักนะครับบวกกับงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับว่า งานแต่ละประเภทจะตอบกับงบประมาณหรือบัตเจ็ตที่ลูกค้ากำหนดไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปที่ทำไปนะครับจะเป็นประโยชน์นะฮะให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับก่อนที่ท่านจะมาเลี่ยมสั่งพระนะครับเลี่ยมหลังเลี่ยมพระกรอบทองของของท่านนะครับในแต่ละร้านนะครับผมจะได้ สิ่งชิ้นงานของแต่ละประเภท กับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับผมโอเค แล้วก็ ท่านใดมีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับหรือข้อความรู้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจจะชมภาพผลงานของทางร้านเพิ่มเติมก็กดได้ที่ลิงก์ Facebook ด้านล่างนะครับหรือ ท่านใดสนใจที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลหรือจะสั่งทำแหวนหรือทำ กรอบพระเลี่ยมทองนะครับได้ที่ ไลน์ แอดนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม